At the movies.
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ At the Movies กับผมริทรานกันต่อนะครับ และนี่เป็นช่วง At Digital Entertainment นะครับ ซึ่งอาจารย์วิจิตรบุญชู บรรณาธิการนิตยสาร The Wave นั้นจะมาเล่าให้เราฟังว่า เวลาเราพูดถึงเรื่องราวของ Subwoofer เรื่องแรกอะไรคือ Subwoofer เรื่องที่ สอง เราจะคัดสรร Subwoofer สำหรับบ้านเราเช่นไรนะครับ และอันที่ สามทำไมต้องมี Subwoofer ไปเชิญชมวิธีการบอกกล่าว แล้วก็การสอนให้เรารู้มากขึ้นกับอาจารย์วิจิตรบุญชูกันได้แล้วครับ ช่วง At Digital Entertainment สนับสนุนโดยนิตยสาร The Wave ทุกคำตอบในเทคโนโลยี Home Entertainment
ตอนนี้ขอย้อนท่านผู้ชมกลับมาเรื่องลำโพงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็นลำโพง ความถี่ต่ำเฉพาะที่หลายๆท่านเรียกทับศัพท์ว่า ซับวูเฟอร์นะครับซับวูเฟอร์นี่ก็คือ แนวทางในการทำลำโพงเสียงต่ำเพื่อใช้ในระบบ home theater จริงๆแล้วทุกอย่างก็มาจากโรงภาพยนตร์นะครับอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าลำโพงจะต้องมีซ้ายมีกลางมีขวาอยู่ด้านหน้าแล้ว surround รอบๆโรงภาพยนตร์นั้นเขาก็มาแปลงเป็นสองหรือสี่ channel ที่อยู่ด้านหลังเวลาที่เราชมในบ้าน ต่อไป ถ้ามีระบบ Atmos ที่เป็นระบบในบ้านเขาก็จะใช้วิธี ยิงเสียงลำโพงขึ้นเบื้องสูงขึ้นไปอีกสี่ channel เป็นอย่างต่ำนะครับ เราจะมีระบบใหม่มาแล้วนะครับนั่นก็คือ ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ ไอ้คำว่าจุดต่อท้ายอีกสี่ channel นั้นมันก็คือเสียงที่พยายามจะทำเสียง Atmos ที่อยู่เบื้องบนเพดานนั่นเองครับ มีสองวิธีที่เขาทำกันก็คือยิงเสียงลงมาจากเพดานจริงๆเลยแล้วก็ใช้วิธีใช้ลำโพงจากข้างล่างเนี่ยยิงไปปะทะเพดานและสะท้อนกลับลงมาอีกทีก็แล้วแต่วิธีของแต่ละยี่ห้อ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของซับวูเฟอร์ ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็เพราะว่ามันเป็นความถี่ต่ำแล้วความถี่ต่ำเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับว่าหูมนุษย์เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะแยกแยะ ความผิดเพี้ยนได้ง่ายเหมือนกับลำโพงเสียงกลางเสียงแหลม ความถี่ต่ำมันเป็นความถี่อย่างหนึ่งซึ่ง อยู่ต่ำกว่าความรู้สึกโดยทั่วไปของการได้ยินจากหูชั้นกลางหรือชั้นในก็แล้วแต่เพราะนั้นเนี่ยความถี่ต่ำ มักจะไม่แค่เพียงได้ยินแต่จะสัมผัสที่ผิวเราด้วย ท่านผู้ชมครับตั้งแต่สองร้อยเฮิร์ตซ์ลงไปก็คือ คลื่น cycle ของมันเนี่ยสองร้อยเฮิร์ตซ์ไล่ลงไปจนถึงยี่สิบเฮิร์ตซ์ที่ต่ำสุดที่มนุษย์เราจะได้ยินนี่นะครับ จะพบว่าความถี่ยิ่งต่ำเท่าไหร่หูมนุษย์ยิ่งดื้อด้านมากขึ้นเท่านั้นไอ้คำว่าดื้อด้านก็หมายความว่าเราจะได้ยินมันน้อยลงทุกทีทุกทีทุกทีหูเราจะตื้อที่แหลมสุดกับทุ้มสุด ยิ่งทุ้มมาก ได้ยินน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มักจะต้องเร่งวอลลุ่มมากขึ้นมากขึ้นโดยเหตุนี้เองนะครับระบบในโรงภาพยนตร์ก็จึงแยกซับวูเฟอร์มาต่างหาก แล้วใช้ amplify อีกตัวหนึ่งนะครับ ขับมันเพื่อให้เสียงต่ำเนี่ยเสมอสมานเข้ากับลำโพงเสียงซ้ายกลางขวาข้างหน้า และเสียง surround ได้เป็น unity หรือหน่วยเดียวกัน ในบ้านก็เช่นเดียวกันนะครับ home theater ต้องอาศัยซับวูเฟอร์เพียงแต่ว่าซับวูเฟอร์ในบ้านเนี่ยก็ทำให้ง่ายและสะดวกขึ้น นั่นก็คือแทนที่จะหาแอมป์มาขับอีกตัวหนึ่งนะครับ ในซับวูเฟอร์โดยทั่วไปก็เลยใช้เป็นระบบ Active Active ก็หมายความว่าในตัวของมันมีแอมป์ในตัวนั่นเองก็คือประกอบไปด้วยตัวตู้ ตัว crossover สำหรับตัดย่านความถี่ให้ทำแต่เฉพาะความถี่ต่ำแล้วก็มีภาคขับกำลังหรือภาคขับเสียงต่างหาก โดยไม่เกี่ยวข้องกับตัว receiver หรือตัวแอมป์ที่จะมาขับมัน เสียงต่ำเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นได้เฉพาะซับวูเฟอร์เท่านั้นเอง ส่วนตัวซับวูเฟอร์ที่ใช้ในบ้านนั้นหลายท่านถามกันมาเหลือเกินนะครับว่าเริ่มต้นที่กี่นิ้วดี ผมก็บอกท่านผู้ชมยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางคนเข้าใจว่ายิ่งใหญ่ยิ่งดี เชื่อไหมครับว่าผมเคยเจอซับวูเฟอร์แปดนิ้วนะครับ ตัวขนาดนี้เล็กๆแปดนิ้วเนี่ย ตัวเดียวนะครับที่ใช้อยู่ในตู้เนี่ยกับซับวูเฟอร์ตัวยังกะยักษ์นะครับสิบสองนิ้วเนี่ยสิบสองนิ้วเสียงสู้แปดนิ้วไม่ได้ก็มีครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพจริงๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับไซส์ สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าความถี่ต่ำนั้นการควบคุมมันเนี่ยยาก โดยเฉพาะในเรื่องของทิศทางเนี่ยนะครับเราแทบจะไม่รู้เลยมันมาจากไหน เพราะฉะนั้นการวางซับวูเฟอร์ที่ดีภายในบ้านนะครับ เวลาซื้อมาแล้วเนี่ยให้วางเฉพาะนะครับด้านหน้าเท่านั้นอย่าพยายามไปวางด้านหลัง เพราะมันจะขัดแย้งกับเสียงที่เราได้ยินจากด้านหน้าซับวูเฟอร์นั้นจะต้องวางระหว่างลำโพงซ้ายกับลำโพงกลางหรือ center หรือไม่ก็ลำโพงกลาง center กับลำโพงขวาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ และให้อยู่แนวระนาบเดียวกันนี่คือหลักวิธีที่จะใช้นะครับ แล้วเร่ง volume ฟังจนกระทั่งมีความรู้สึกว่าเสียงความถี่ต่ำนั้นมันไปกันได้กับลำโพงซ้ายกลางขวาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเสียงต่ำเนี่ยดังมากกว่าเสียงอื่นๆ อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ หลายท่านเล่น home theater นี่กะจ้องจะเล่นเสียงต่ำอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ไม่ถูกเรื่องนะครับ มันจะมากลบรายละเอียดและเสียงกลางแหลม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้มันพอดีพอดีกัน หรือเรียกกันว่า tonal balance ที่ดีนะครับ หลักในการเลือกซับวูเฟอร์พวกนี้นะครับ ผมเรียนท่านผู้ชมว่า minimum ขั้นต่ำที่ผมเจอมานะซับวูเฟอร์ระดับราคาที่ต่ำกว่า สองหมื่นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเฟ้นกันน่าดูเลยนะครับ ต้องหากันหน่อยต้องร่อนตะแกรงหาหน่อยว่าโอ้คุณภาพมันไหวไหม แต่ถ้าซับวูเฟอร์ที่ระดับราคาที่เกิน สองหมื่น ขึ้นไป up แล้วเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่จะให้คุณภาพเสียงที่ค่อนข้างโอเค ก็คือคุมตัวเองได้ดีซับวูเฟอร์บางตัวเนี่ยนะครับตู้เบามาก วันแรกตั้งไว้ตำแหน่งหนึ่งนะครับ พอเร่ง volume ไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟังไปเรื่อยๆมันขยับไปเองได้นะครับเขาเรียกซับวูเฟอร์เดินได้นะครับ คือมันไม่อยู่กับที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยโครงตู้ต้องแข็งแรงพอเออยกนี่มันมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ พิจารณานะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องแบรนด์เรื่องยี่ห้อ เสียงที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบยิงมาด้านหน้านะครับเขาวางวูฟเฟอร์แบบยิงมาด้านหน้า หรือยิง ปะทะพื้นที่เราเรียกว่า down firing นะครับเพื่อให้มันกระจายเสียงไปทั่วเนี่ยอันนั้นไม่ใช่จุดสำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าความถี่ต่ำออกมานั้น มันลึกพอจนหูของเราที่บอกว่าดื้อด้านเนี่ยได้ยินชัดเจนไหม ความถี่ต่ำเหล่านั้นต้องพอไปกันได้กับเสียงกลางแหลมของ channel อื่นด้วยเพราะนั้นการเลือกซับวูเฟอร์เนี่ยนะครับหลายท่านต้องพิจารณาในเรื่องของโครงตู้รายละเอียดนะครับของเสียงความถี่ต่ำที่ออกมาการควบคุมที่ตู้ซับวูเฟอร์นะครับอย่างน้อยต้องมีสองปุ่มให้คุณใช้งานถ้าไม่มีสองปุ่มนี้อย่าซื้อมาใช้นั่นก็คือปุ่มแรกปุ่มเร่ง volume อันนี้ธรรมดาต้องมีสองปุ่มที่เป็นจุดตัดความถี่นะครับจะต้องเลือกตัดความถี่ได้เพราะการเลือกจุดตัดความถี่เนี่ยมันจะทำให้เรา control กับลำโพงเสียงกลางแหลมที่อยู่ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยได้เป็นอย่างดีถ้าไม่มีสองจุดนี้ แสดงว่าคุณกำลังเจอซับวูเฟอร์ประเภทที่เสียงต่ำมาเรื่อทื่อนะครับมาแต่เสียงต่ำอย่างเดียวแต่ว่าไม่ไปกับคนอื่นเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาด้วยนะครับอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มมาอย่างเช่นว่ามีระบบ auto มาเวลาที่ไม่ทำงานซับวูเฟอร์จะตัดตัวเองอันนี้ก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับรายละเอียดของแต่ละรุ่นจะสรรหากันมาเพื่อทำให้ท่านมีความสะดวกมากขึ้นในการเล่นนะครับ home theater ขาดซึ่งซับวูเฟอร์ไม่ได้ทำนองเดียวกันซับวูเฟอร์ก็ไม่ใช่พระเอกของระบบทุกอย่างต้องไปด้วยกันได้นะครับอันนี้คือหลักในการเลือกซับวูเฟอร์ที่แท้จริง
และจบเรื่องราวของโลก Digital Entertainment ตอนนี้มาสู่เรื่องราวของโลกโปสเตอร์กันดีกว่านะครับ กับโปสเตอร์หนังโดย Poster Man นะครับ วันนี้เขาจะมาพูดถึงเรื่องราวของโปสเตอร์ โดยฝีมือการกำกับของสุดยอดผู้กำกับเดวิดฟินเชอร์นะครับ ตั้งแต่ยุคที่เขาทำ Seven และหนังอื่นๆอีกมากมาย จนมาถึงเรื่องนี้ครับ Gone Girl ซึ่งใบปิดโปสเตอร์หนังนั้นแปลกที่สุดแล้วนะครับ เชิญชมเรื่องราวดีๆจาก Poster Man ในช่วง At Movie Poster กันได้แล้วครับ ช่วง At Movie Poster
สวัสดีครับผมโปสเตอร์แมนใบปิดวันนี้ที่จะมานำให้ชมเป็นใบปิดที่ค่อนข้างน่าสนใจใบปิดที่ทำให้คนดูรู้สึกอึดอัด อึมครึมแล้วก็น่าค้นหา เราจะมา สัมผัสกับใบปิดหนังของผู้กำกับคนนี้ครับเดวิดฟิชเชอร์ผู้กำกับชาวอังกฤษที่มีหนังค่อนข้างน่าสนใจหลายเรื่องนะครับใบปิดหนังเรื่องแรกนะครับของผู้กำกับท่านนี้ก็คือ Fight Club ตัว Fight Club นะครับใบปิดออกมาสองตัวที่เห็นตัวหลักๆใหญ่ๆเลยก็คือตัวที่เป็นสบู่แล้วก็สลักชื่อว่า Fight Club แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะถ้าไม่ได้ดูหนังเนี่ยคงไม่ทราบว่าตัวเอกของเรื่องเนี่ยทำอาชีพขายสบู่นั่นเองมันเป็นสิ่งที่กิ๊บเก๋มากแล้วก็ คนคนดูเนี่ยต้องดูหนังก่อนถึงจะทราบนะครับใบปิดนี้ teaser ค่อนข้างทำออกมาแล้วเรียกกระแสได้น่าสนใจใบปิดตัวสุดท้ายของตัว Fight Club ก็คือเอาสบู่มาเป็นจุดขายเหมือนกันแล้วก็ขายด้วยดารานำที่กำลังฮอตในขนาดนั้นนะครับแล้วก็ให้เห็นหน้าตาค่อนข้างสมบุกสมบันเพราะ Fight Club เนี่ยค่อนข้างที่จะบู๊แล้วก็หนักหน่วงเอาพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็โทนสีก็จะมืดๆทึมๆนะครับเช่นเดียวกันกับใบปิดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเซเว่นนะครับฆาตกรต่อเนื่องที่ใช้บาปเจ็ดประการมาจัดการ เอ่อเขาเรียกว่าเหยื่อของเขานั่นเองใบปิดตัวแรกเลยเนี่ยครับก็คือเขาเอาภาพของเหยื่อหรือภาพของส่วนต่างๆของหนังเนี่ยครับมาประกอบกันให้เป็นเลขเจ็ดค่อนข้างน่าสนใจครับแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในขณะที่อีกแบบหนึ่งทำออกมาก็คือให้ขายตัวดารานำแบทพิชนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ใบหน้าของเอ่อตัวละครเข้าไปแล้วใส่รายละเอียดของตัวบาป เจ็ดประการนะครับเรียงลงมานะครับแล้วก็มีชื่อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจแต่โทนเนี้ยจะไม่ไม่ออกทึมๆนิดหน่อยแต่ว่าออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับค่อนข้างน่าสนใจนะครับอีกแบบหนึ่ง The Game นะครับเปลี่ยนไปเลยก็คือใช้โทนทึมๆแต่ว่าองค์ประกอบค่อนข้างน่าสนใจก็คือเอาดาราตัวเอกของเรื่องนะครับมาวางแล้วก็เหมือนกับมีแสงสาดจากข้างบนลงมาให้เห็นใบหน้าค่อนข้างชัดเจนแต่ที่กิ๊บเก๋ก็คือเหมือนเอาตัวจิ๊กซอว์ครับมาต่อให้เป็นหน้าหรือเป็นรูปโครงเขานะครับเพราะตัวเรื่องนี้ก็คือตัวเอกของเรื่องต้องเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับแล้วก็ไปถูกเฉลยเอาตอนสุดท้ายค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ตัวจิ๊กซอว์นั้นมันจะบอกว่าเอ้ยเมื่อรวมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกมสุดท้ายจะเป็นอะไรนะครับอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากนะครับตัวเอกเป็นผู้หญิงนั่นคือ Panic Room เราจะเห็นว่าแม้แต่ในบ้าน ก็ไม่ปลอดภัยนะครับเราจะเห็นว่าผู้ออกแบบพยายามที่จะวางองค์ประกอบเอาผู้หญิงนะครับนอนแล้วก็หันหน้ามายังคนดูนะครับแต่ว่านอนนั้นไม่ได้หลับตาเลยลืมตานะครับแล้วก็ลืมตาเพื่อที่จะมองว่าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็มีเงาดำๆยืนอยู่ที่ประตูนะครับค่อนข้างน่าสนใจว่าเอ้ยขนาดอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยตัวเองยังไม่ปลอดภัยเลยโทนสีก็ยังทึมๆให้เห็นมีแสงสว่างจากข้างหลังเล็กน้อยเพื่อให้เห็นเงามืดที่จะเข้ามาคุกคามผู้หญิงนั่นเองนะครับมาที่ใบปิดเรื่องล่าสุดนะครับ Gone Girl นะครับตัวผู้ออกแบบออกแบบ teaser ออกมาก่อนตัว teaser เนี่ยทำออกมาสี่ชิ้นนะครับเป็นลักษณะของตัวใบปิดที่นำเสนอเหมือนกับว่า กองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บชิ้นส่วนต่างๆใบปิด อันแรกนะครับ teaser แรกก็คือจะเป็นซองใส่รูปนะครับที่โดนไฟไหม้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหลักฐานหนึ่งนะครับในรูปนั้นก็เป็นรูปที่แสดงความยินดีนะครับแล้วก็อันที่สองถัดมาก็เป็นตัวกระดาษนะครับที่มีเขียนข้อความไว้แล้วก็มีรอยไฟไหม้เช่นเดียวกันนะครับ teaser ต่อมาก็เป็นชุดชั้นในนะครับสีแดงนะครับใส่ในซองไว้อันที่สี่นะครับ teaser ตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้เห็น ความผิดปกติหรือว่า หลักฐานหนึ่งที่อาจจะชักจูง ให้เราค้นหาตัวฆาตกรหรือสิ่งที่หายไปนะครับนั่นคือมีดคัตเตอร์แล้วก็มีเลือดนิดหน่อยนะครับตัว teaser นี้ออกมาระยะหนึ่งแล้วก็หายไปเก็บตัวใบปิดเนี้ยออกไปเลยแล้วก็มาใช้ตัวใบปิดใหม่ที่ เหมือนกับ จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็คือเป็นรูปของ ท้องฟ้าแล้วครับมีเมฆอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็มีเรือเหมือนกับเราดูภาพวิวธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดของด้านล่างที่เหมือนกับเราดูทีวีฮะมันจะมี ข่าวพาด ด้านล่างแล้วก็มีบอกว่าสถานีไหนนะครับเป็นแล้วก็มี headline บอกให้ติดตามว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี้ยมันคืออะไรแต่ในขณะที่ใบปิดต่อมาเนี่ยให้เห็นค่อนข้างชัดเจนครับกลุ่มเมฆยังคงอยู่แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องเข้าไปแต่ชื่อเรื่องเนี่ยจะไม่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับผู้ออกแบบเนี่ยพยายามที่จะใส่กลุ่มเมฆเนี่ยคืบคลานเข้าไปในตัวชื่อเรื่องแต่หลังจากเมฆไปแล้วเนี่ยจะเห็น background ดวงตาชัดๆนะฮะของผู้หญิงแล้วก็เห็นฝ่ายชายในเงามืดนะครับหันหลังแล้วก็มีแถบที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ headline ของทีวีเนี่ยยังคงเก็บไว้ให้เราดูว่าเอ๊ะอันเนี้ยมันคืออะไรใบปิดที่มันบอกเรื่องราวแค่นี้มันทำให้เราน่าสนใจแค่ไหนนะครับจากนั้นเนี่ยใบปิดต่อมาเนี่ยก็คือให้เห็นฝ่ายชายค่อนข้างชัดเจนแต่ในความชัดเจนเนี่ยของฝ่ายชายที่ยืนเนี่ยมันจะมีตัวข้างล่างนะฮะเหมือนแถบข้างล่างทำให้ เหมือนกับตัวเขาเนี่ย ไม่ค่อยชัดเจนความหมายหมายความว่าเขาคือคนคนนั้นหรือเปล่านะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่ผู้ออกแบบพยายามจะบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่ภาพเลือนลางหรือภาพที่ไม่ใช่คนของเขานะครับแต่องค์ประกอบต่างๆเนี่ยจะเหมือนกับใบปิดที่ผ่านมาใบปิดตัวสุดท้ายของเรื่อง Gone Girl นะครับก็คือให้เห็นฝ่ายหญิงชัดๆแล้วก็ฝ่ายชายอยู่ถัดออกไปซึ่งใบปิดเวอร์ชันนี้จะใช้ในยุโรปนะครับแล้วก็ชื่อก็ยังอยู่ข้างบนเหมือนเดิมค่อนข้างน่าค้นหานะครับแสงที่สาดออกมาก็จะให้เห็นแสงเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ว่าความเป็นโทนอึมครึมของเดวิดฟินเชอร์ที่ให้ผู้กำกับท่านนี้เล่นกับเงาความเป็นอึมครึมได้ค่อนข้างน่าสนใจใบปิดหนังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ค้นหาแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบปิดหนังใหม่ประจำสัปดาห์ครับ
พักชมโฆษณาสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเราครับ
At the movies.